มาพูดถึง
Question and answer.
เปิด คิว แอนด์ เอ ไปใน ไอ จี Story นะคะ ก็ให้คนถามมาว่าเอออยากรู้อะไรนะคะ แล้วก็คำถามเยอะมากๆเลย พี่วอมทำธุรกิจสีเทาไหม พี่วอมไปเที่ยวผู้หญิงไหมอะไรอย่างเงี้ย ชิตื่นเต้นนะ
โอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในช่อง Archita Station ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิป Wedding Vlog อี พี สอง นะคะ มาพูดถึง
Question and answer.
ให้พี่วอมแนะนำตัวอีกทีแล้วกัน
ชื่อวอร์มครับเป็นแฟนอาชิครับ
จริงๆแล้วพี่วอมยังไม่ได้เป็นแฟนชีเพราะพี่วอมไม่เคยขอชีเป็นแฟนเลย
ไม่ตอนนั้นก็จะขอแล้วไงที่ไปโคเชล่า
เปิด คิว แอนด์ เอ ไปใน ไอ จี Story นะคะ ก็ให้คนถามมาว่าเอออยากรู้อะไรนะคะ แล้วก็คำถามเยอะมากๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำถามนะคือคำถามนี้ เจอกันได้ยังไง ตอนนั้นน่ะคือมันเป็นช่วงอกหักของชีแล้วก็อกหักของพี่วอมด้วยนะคะ เวลาเราอกหักเราก็ต้องไปรักษาตัวที่บ้านเพื่อน เพื่อนชีก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยมีคนนี้คนหนึ่งที่อยากแนะนำให้ชีรู้จัก เดี๋ยวโทรเรียกมาเลย สักพักหนึ่งประมาณห้าทุ่ม ผู้ชายคนนั้นก็โผล่มา เสื้อเชิ้ตแขนสั้น สีฟ้า สีกรม ประมาณเนี้ย ลายจุด แล้วก็กางเกงขายาว แล้วก็สะพายกระเป๋าอย่างนี้ สรุปว่าเจอกันครั้งแรกที่บ้านเพื่อน แต่ว่าไม่อยากเล่า detail เยอะ เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสทำเป็นแบบเหมือนหนังสั้นก่อนแต่งงาน คนก็ถามมาอีกว่า moment ที่เจอกันตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง ให้พี่วอมเล่าเลยกัน
จากคำถามที่แล้วก็คือเพื่อนบอกเฮ้ยมีคนนึงจะแนะนำให้ต้องมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราก็แบบอยู่วันเกิดเพื่อนมางานเขาอะแล้วอยู่เราจะออกจากงานมันก็เกรงใจเขาแต่ว่าเพื่อนที่เป็นเจ้าของงานวันเกิดบอกไปเลยไม่ต้องมาอยู่อยู่รีบไปสุดท้ายเขาก็ไล่เราไปเราก็โอเคโอเคไปก็ได้พอไปเสร็จเจอเราก็แบบเฮ้ยตกใจเฮ้ยคนนี้น่ารักจัง
ค่ะ
คนนี้น่ารักจัง คนนี้น่ารักจังแต่เราก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักอะไร
เคยเห็นผ่านๆไหมในโซเชียล
เอาจริงๆอ่ะคือแบบไม่
ไม่เคยเห็นเลย
คือเป็นคนที่ไม่ไม่ตามไม่ค่อยตามดาราตามอินฟูพอเจอแบบโอ้คนนี้มีออร่า
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่คุยกับเราเลยมีออร่าแต่ไม่ไม่ไม่คุยกับเราก็ไม่รู้จะคุยยังไงเราก็เงียบไปทั้งคืนน่าจะคุยกันไม่เกินสามคำนะ
ใช่ ในวงอ่ะมีผู้หญิงสี่คน พี่วอมหนึ่งคนที่เป็นผู้ชาย แล้วพี่วอมก็คุยกับเพื่อนชีแบบ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะกลับบ้าน คราวนี้ความพีคคือตอนกลับบ้านปุ๊บ แล้วพี่วอมเขาก็เหมือนขับตามไปส่งชี เลยทำให้เราได้รู้ว่าบ้านเราอะใกล้กันมา
ใช่ใช่
ก ทีนี้เนี่ยเพื่อนเราที่เป็นคิวปิดนะคะ ไม่ได้การและอีกสองวันนัดให้มาเจอกันอีกรอบ คือจะต้องแบบเอาให้ได้อะพอมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ ก็ชีอายุประมาณแบบยี่สิบแปดแล้ว ไม่อยากคุยเล่นกับใครแหละ พอชีเจอพี่วอมอะมันเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะ ที่ชีเจอพี่วอมครั้งที่สองอะแล้วชีคุยกับพี่วอมทุกเรื่องในชีวิตที่ผ่านมา สิ่งที่ชีรู้สึกว่าอะไรที่ชีสลับไม่ได้ คือชีถามเลย เช่น พี่วอมทำธุรกิจสีเทาไหม พี่วอมไปเที่ยวผู้หญิงไหมอะไรอย่างเงี้ย คือคำถาม basic ที่ผู้หญิงจะไม่ชอบอะขออภัยทุกคนด้วย คือถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีความคิดไม่ตรงกัน เดทแรกที่เราเจอกันอะวันนั้นชีถ่าย vlog ด้วยนะ ใน YouTube แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้าพี่วอม
ใช่ใช่เออจริง
เพราะว่าจริงๆแล้วชีอะตั้งใจจะไม่เปิดตัว มีความคิดว่าแต่งงานแล้วค่อยลงรูป แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
จริงๆอ่ะคือไอ้สองครั้งแรกที่เจอมันไม่เรียกว่าเดทเพราะว่าเพื่อนมันเพื่อนมาด้วย
เพื่อนโอ้โหเป็นฝูงเลยทุกคน
ใช่แต่ว่าเดทแรกที่ไปกันสองคนอ่ะก็คือที่ไปกินเจ๊หมวย
ค่ะ เจ๊หมวยแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มอีสาน
อันนั้นคือครั้งแรกที่ที่เจอกันอยู่กันสองคน
แล้วเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้น ชีกำลังถ่ายรีวิวตอนเจ็ดโมง unbox นู่นนี่นั่นป้านั่งอยู่ตรงโซฟา พี่วอมโทรมาว่า เออชีเรามีเรื่องจะบอก
เป็นโควิด <laughs> เดทแรกเอาคนมาฝาก
แล้วก็เลยทำให้มันมีคลิปเกิดขึ้นเป็นคลิปกักตัวว่าติดโควิดไหมสิบสี่วัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะเร็วมาก เพราะว่าชีกักตัว พี่วอมกักตัว กลายเป็นว่าเราได้กินข้าวด้วยกันทุกมื้อโดยการ
ผ่านจอ
ผ่านจอแต่สุดท้ายคือตอนนั้นชีไม่ได้เป็นไม่ได้ติดนะคะ
<laughs> ใช่
คำถามที่สามนะ อายุห่างกันกี่ปี
ผมอะเกิดแปดเก้าชี้เกิดเก้าสามครับก็ห่างกันประมาณสามปีกว่า
ต่อไปคบกันนานหรือยังคะ
เจอกันครั้งแรกก็คือมกราสองพันยี่สิบเอ็ด
ตอนเนี้ยเราวางแผนกันว่าเราจะเปลี่ยนมุมนะคะงั้นเราเปลี่ยนมุมดีไหม
ไปเปลี่ยนมุม
เย้มาโผล่มุมนี้กันแล้ว คำถามต่อไปเลยนะคะ พี่ชี้ชอบพี่วอมตรงไหน ก็คือพี่วอมเป็นคนที่ positive มาก ชีรู้สึกว่าที่ผ่านมาจริงๆ ถ้าจุดเริ่มต้นของชีเลย ชีน่าจะเป็นคน positive เหมือนกัน แต่ว่าชีเจอเรื่อง dark ในชีวิตมาเยอะอะมันทำให้มันมีความ negative อะแต่พอเจอพี่วอมอะเหมือนทำให้ความ negative ของชีอะเบาลง เหมือนชีกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเราที่แบบเป็นคนพยายามมองโลกในแง่ดี สิ่งหนึ่งเลยที่ชีชอบพี่วอมมากคือคนคนนั้นน่ะจะไม่ได้รักแค่เรา แต่เขาจะรักเพื่อนเรา รักทีมงานเรา รักครอบครัวเรา ซึ่งพี่วอมอ่ะเป็นแบบนั้นเลย คือเหมือนทุกคนเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะว่าแบบแต่งงานกับใครอ่ะมันไม่ได้แต่งงานแค่คนนั้นอ่ะ มันคือแต่งงานกับทั้งครอบครัว พี่วอมอ่ะน่ารักมากกับป๊าป๊ามามาชี้ พี่วอมทำอาหารให้ชี้แบบไหน ทำอาหารให้ครอบครัวชี้แบบนั้น ทำอาหารให้ชี้แบบไหน ทำอาหารให้หมาพี่วอมแบบนั้น
<laughs> กินเหมือนกันหมดครับ
น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
อืมขอบคุณมาก
อ่ะ แล้วพี่วอมชอบชี้ตรงไหนครับ
<laughs> บ้านชีอ่ะเป็นบ้านที่น่ารักมากคือพ่อแม่พี่อะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนจิตใจดีอ่ะคือพ่อชีนี่บอกเลยว่ามันเหมือนเราเราเห็นตัวเองในตัวเขาอ่ะคือ
อืมอืม
เป็นคนที่ทำดีเหมือนพ่อชีเนี่ยเวลามีขนมมีอะไรอ่ะเอาไปฝากพนักงานปั๊มอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าชอบคุยชอบแบบหาชวนเรื่องคุยเรื่องเรื่องเรื่องนี้เรื่องนั้นคือเหมือนเขาแคร์คนรอบข้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกเออเขาเขาแบบน่ารัก
อืม อื
เออแล้วแล้วชีก็ได้ส่วนนั้นของของพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าคนเนี้ยเป็นครอบครัวที่ดีอบอุ่น คนที่จะเป็นคู่ชีวิตอ่ะมันก็ต้องเป็นคนดีแหละคือถ้าเขาดีดีแค่กับเราแต่ไม่ดีกับครอบครัวเราเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันยาก เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเขาไม่รักเราแล้วเนี่ยมันเราก็มันไม่มีค่าในสายตาเขาอ่ะแต่ถ้าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วรักอย่างนี้จริงๆอ่ะแล้ววันหนึ่งเราเป็นครอบครัวเขาอ่ะเราว่ามันก็อยู่ได้นานแปลว่าการดูคนที่ดีก็ต้องดูว่าเขาดูแลครอบครัวยังไง
อืม
แล้วก็ชอบชิอ่าตอน no makeup
ชีเป็นคนที่แบบว่าคือแต่งหน้าเยอะมาก คือแทบทุกวันคือจะแต่งหน้าตลอดเลย แต่ว่าพี่วอมก็จะชอบให้แบบเหมือนชีมีความ no makeup เนาะ ซึ่งวันนี้ตัวที่ชีจะใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Bioderma Sensibio Micellar Cleansing Oil ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยพี่วอมรู้อยู่แล้วว่าชีชอบมาก ปกติชีจะใช้ที่มันเป็นขวดจำได้ปะ
คนใหญ่ๆนะ
ขวดใหญ่ๆ จะบอกเลยว่าความดีของอันเนี้ยมันเป็น cleansing oil นะคะ ทำความสะอาดผิวหน้า และบำรุงผิวให้ฉ่ำและนุ่มในขั้นตอนเดียวค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะคือ Eco Biology ค่ะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนกับผิวมาก เป็น Micellar Oil ที่มีน้ำมันโอเมก้า สาม และ หก ทำความสะอาดได้หมดเลย ทั้งเครื่องสำอางกันน้ำรอบๆดวงตา พวกมาสคาร่า อายไลเนอร์ ออกหมด คราบฝุ่นละอองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำความสะอาดได้หมดเลย หน้าชีก็คือสะอาดสบายผิว เหมือนเขาจะช่วยบำรุงให้ผิวนุ่ม ให้ผิวแข็งแรง แบบผิวไม่เสียสมดุล ไม่แห้ง ไม่ทิ้งความมันนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนค่ะ ชีชอบอะ
นุ่มเลยอ่ะ วันแรกที่เจอชีอ่ะชีไม่ได้แต่งหน้า
อ่า เนื้อ oil คือดีนะคะ ล้างง่ายไม่หนืดด้วย แล้วก่อนล้างหน้าเนี่ย ชีก็จะใช้น้ำเปล่าแค่แบบอุ้งมือไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน นวดเบาๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำนมออกมาด้วย รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย แล้วช่วงไหนที่หน้าชีแห้งมากๆ ชีก็จะใช้ Sensibio Micellar Cleansing Oil ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย ไม่ใช้โฟมล้างหน้าต่อเลยค่ะ ซื้อให้หน่อยใน Lazada Shopee Konvy Boots Watsons EVEANDBOY
มันมีไซส์อะไรบ้าง เอาแบบไซส์ใหญ่สุดละกัน เพราะว่าเห็นชีใช้เยอะมาก
คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะได้ติดโผ Favorite Skincare ของชีในปลายปีนี้เลย เตรียมเจอเลยเพราะว่าคือชอบจริงๆ ชอบ feeling การนวดเพราะว่าหลังๆมา พี่วอมจะชอบบอกว่าเวลาชีใช้สำลีอ่ะชีชอบถูแรง
เวลา you แต่งหน้า
อ่า
มันเวลาล้างออกยากๆอ่ะ you ก็จะถูแรง แต่ถ้าแบบอันนี้มันทำให้มันถู
มันนวดไปเลยแล้วมัน feel ดีมาก ถ้าช่วงไหนหน้าแห้งมากๆ อาจจะใช้ตัวนี้ก็มันเหมือนให้การบำรุงไปด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ชีชอบเลย คำถามต่อไปนะคะ มีปัญหาขี้หึงไหมคะ จริงๆ พี่วอมขี้หึงแบบไม่รู้ตัว
คือ คือทุกคนก็คงมีอยู่แล้วอะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นความขี้หึงที่เราพยายามเข้าใจเหมือนเหมือนสมมติเขาไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เราก็อยากเจอเขามันก็มีความแบบทำไมยังไม่มาหาเรา แต่ก็เข้าใจว่าเขาก็ต้องไปเจอเพื่อนบ้าง
ข้อดีของคู่เราเลยก็คือว่าเรามีความเชื่อใจให้กันและกันมากๆ ส่วนของชีก็ขี้หึงเฉพาะบางโอกาส คืออย่างแบบแรกๆที่ชีรู้จักพี่วอมเนี่ยด้วยความที่วัฒนธรรมมันแตกต่างกันมาก คือชีเป็นเด็กไทยจ๋ามาก เด็กไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนพี่วอมก็คือแบบเด็กอินเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยมันมี moment หนึ่งที่ชีเจอพี่วอมแล้วแบบเหมือนเขาอ่ะก็ไปจับมือเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเขาจะแบบทักทายกันก่อน แล้วชีก็เหมือนเป็น culture shock แบบ เหมือนชีก็เลยปรับเปลี่ยนให้พี่วอมอ่ะมีความเป็นเด็กไทยบ้างนิดหน่อย
ใช่เราก็อ๋อโอเคโอเคอันนี้ไม่โอเคอันนี้โอเคก็ต้องมานั่งเรียนรู้กันแหละเคยเคยเหมือนกันไปไปเรียนหลักสูตรอะเราก็เราก็เป็นอินเตอร์ไงเราก็แบบเหมือนกับเรา
เออ ค่ะ
entertain เพื่อนเราก็แบบเหมือนกอดคอแบบอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย
อ่า
you แบบ have fun เพื่อนบอกว่าเราเป็นแต่อ่างเราบอกเฮ้ยใจเย็นโอเคโอเคโอเค
ประมาณการกลางๆทั้งคู่เนาะ ไม่ได้ขี้หึงมากไม่ได้ขี้หึงมากค่ะ
ใช่ใช่
เวลางอนกัน ใครง้อใครก่อนคะ
เนี่ยเป็นข้อดีของชีคือชีจะเป็นคนง้อแต่ว่าเราอ่ะจะบอกว่าให้ชีเป็นง้อก่อน
แปลกมาก พี่วอมจะชอบแบบ เรางอนอยู่นะ
ง้อด้วย <laughs> คือก็พูดให้ตรงๆไงมันจะได้แบบเหมือนบางทีเขาไม่รู้ไง
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะในในความสัมพันธ์
พอเขาง้อพอเขาบอกว่าง้อปุ๊บโอเคหายถือว่าเขารับฟังละ
ค่ะ ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุมอีกแล้ว เพราะว่าที่นี่สวย หนึ่ง สอง สาม
โอเค
คำถามต่อไปนะคะ แหม อะไรที่รู้สึกว่าคนคนนี้คนที่จะทำให้เราอยากจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตคะ
เหมือนจากคำถามที่แล้วก็คือคิดว่าถ้าคู่เราดีเนี่ยแบบดีไปกว่าครึ่งแล้วอะ
ส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ คือชีวิตคู่มันคือการแบบส่งเสริมกันและกันการรับฟังปัญหามุมมองของเขาการที่เขาช่วยเราในวันที่เราแบบเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเราเจอชี้อย่างเงี้ยคือเวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าชี้เป็นปัญหาอะไรเรารู้สึกว่าเราคุยกันได้คุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวส่วนตัวอะไรเงี้ยเออซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่ดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดี เรื่องดี เรื่องที่ทำให้เรามีความสุข
ใช่ใช่
หรือเรื่องที่แย่ ที่พูดกับเพื่อนชีตลอดเลยนะว่าทำไมต้องเป็นคนนี้อ่ะ คือพี่วอมอ่ะเป็นคนที่สมมุติว่าเขามีเงินหนึ่งร้อยบาทที่จะซื้อเบอร์เกอร์อ่ะ ชีมั่นใจว่าเขาอ่ะสามารถให้ชีกินได้แบบทั้งหมด ชีต้องอิ่มอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราอยู่กับผู้ชายคนเนี้ย ต่อให้เขาอ่ะจะไม่มีเงินเลยอ่ะ แต่เขาจะไม่ทำให้เราลำบาก
เวลาเราเห็นคนอื่นมีความสุขอ่ะเราก็มีความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขอ่ะเราก็ happy ละ
อืม ถ้าพูดเหมือนแบบ Inside Out พี่วอมเป็นเหมือนคนที่เป็นตัวจอยอะหลั่นล้าอารมณ์ดี มันทำให้คนที่อยู่ข้างเขาอะมีแต่ความสุข ถ้ามีพี่วอมอยู่ตรงไหน พี่วอมไปงานไหน งานนั้นคือสนุก คำถามต่อไป ปัญหาที่ตีกันตลอดในชีวิตประจำวันทีค่ะ เราไม่ค่อยทะเลาะกันแบบชุดใหญ่ชุดโต เพราะว่าอย่างที่บอกไปที่ย้อนกลับไปในคำถามนั้นว่าเราเป็นคนที่แบบบอกกันเลยว่าแบบโกรธอยู่นะ เรื่องอะไรนะ ต้องมาง้อนะ และอย่างชีชีจะเป็นคนไม่ปล่อยให้ให้นาน ชีมองอย่างนี้ตลอดนะ แฟนเราเดินออกจากนอกบ้าน หรือเดินออกจากเราหรือลงจากประตู เขามีสิทธิ์ที่จะไปเป็นแฟนคนอื่นได้ทันที
อืม
ฉะนั้นน่ะการที่ทะเลาะกันน่ะมันคือการแบบเหมือนจิตใจมันอ่อนแอมากๆ มันทำให้โอกาสที่จะมีคนน่ะมาแทรกตรงกลางได้เยอะมาก ต้องรีบสะสางปัญหาหัวใจกันให้แบบไวที่สุดจะดีที่สุด ส่วนปัญหาที่ตีกันตลอดก็คือชีอ่ะอาจจะมีแบบเซ็งพี่วอม เพราะพี่วอมเป็นคนไม่ grooming ตัวเองอ่ะ
ทำไมพี่วอไม่ทากันแดดทำไมพี่วอไม่ทาครีมก็แบบบางทีลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออชีเขาก็จะแบบต้องทานะต้องดูแลผิวเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นคนผิวขาวก็คือจะแพ้ง่ายมากเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวกระขึ้น
อืม ค่ะ
ไฝขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ก็เลยอยากให้พี่วอมอะดูแลตัวเองแบบเยอะๆเลย ยิ่งแบบเราจะมีงานเร็วๆนี้ <laughs> งานแต่งงานเนาะ ก็อยากให้พี่วอมแบบผิวดีดูมีออร่าอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ชีก็เลยเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวพี่วอมให้มากๆเลยนะคะ สองตัวนี้ชีอะชอบของ Bioderma มากๆเลย ขออนุญาตพูดถึงตัวนี้ก่อนจริงๆแล้วเป็นเซรั่มค่ะ ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบรู้สึกว่าผิวแห้ง แล้วก็ไปเจอมลภาวะเยอะอย่างช่วงเนี้ยเราออกเยอะมาก ชีก็จะใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยนะคะ น้องคนนี้นะคะก็คือ Sensibio Defensive Serum ค่ะ เป็นเซรั่มที่ปกป้องผิวจากมลภาวะแสงแดด เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากที่มีทั้งฝุ่นควันต่างๆ แดดแรงสุดๆ เป็นตัวที่ทำให้ผิวเราหมอง มีเกิดรอยย่นได้ แล้วก็เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ เขามีเทคโนโลยี Defensive ที่คิดค้นมาเพื่อผิวแข็งแรงค่ะ จะเน้นช่วยปกป้องผิวที่อ่อนโยนให้แข็งแรง ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยตื้นขึ้นด้วย รู้สึกว่าใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะเขามีส่วนผสมของไฮยาด้วย ส่วนตัวชีชอบเซรั่มที่มีเนื้อเข้มข้นอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือได้ใจชีเลย
ก็ชอบที่มันไม่มีน้ำหอมอะไม่มีแอลกอฮอล์คือแบบเหมือนเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็อันนี้ก็คือจะใช้ก็จะไม่เป็นผดแดงอะไรเงี้ยเออมัน
ค่ะ อย่างชีกับพี่วอมอะเป็นคนใช้ทุกอย่างร่วมกันหมดเลย แบบตอนนี้เรายังเถียงกันว่าถ้ามีอ่างล้างหน้าที่บ้าน His and Her อะเราเป็นคนชอบใช้ของด้วยกันอะเราก็คงจะไม่ทำ His and Her เราก็คงเป็นแบบอ่างเดียว
อ่างเดียวใช่
ขนาดแบบสกินแคร์อย่างเงี้ยเราก็จะชอบแย่งกันใช้ชอบใช้ด้วยกัน ก็เลยรู้สึกว่า Bioderma ตอบโจทย์ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ชีก็อยากจะแนะนำเหมือนกัน ก็คือ Bioderma Sensibio Defensive ค่ะ เป็นครีมปิดจบสำหรับชีเลย เป็นครีมที่เน้นการดูแลผิวแพ้ ผิวระคายเคืองง่าย ช่วยปกป้องให้ผิวแข็งแรง ต้านมลภาวะได้ดีมากๆค่ะ คือทาแล้วรู้สึกสบายผิวไม่เหนียวเนอะหนะเลยค่ะ ไม่อุดตันด้วยนะคะ ชีใช้มาแล้วเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นของผิว รู้สึกผิวแข็งแรงขึ้นจริง รอยแดงต่างๆก็จางลง ระคายเคืองก็ไม่มีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะให้เลิศเลยนะ Sensibio Defensive Serum คู่กับ Sensibio Defensive จะล็อกผิวให้ชุ่มชื้นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยค่ะ
คือสมัยก่อนคิดว่าครีมมันก็มันก็คือเซรั่มไม่ใช่เหรออ่ะเซรั่มคืออะไรเราก็ไม่รู้อ่ะก็คิดว่าตัวเดียวก็จบอ่าแต่นี้อ๋อมันอันนี้มันปกป้องอันนี้ไว้บำรุง
ค่ะ ค่ะ
เพราะแต่เนี้ยพอเราเริ่มอายุเยอะแล้วอ่ะมันมันต้องบำรุงแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่ปกป้องอ่ะ
ได้ใช้กันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันงานเลยทีเดียว
ความหวังอยู่ที่ <laughs> สองตัวนี้
สองตัวนี้นะคะว่าผิวหน้าของเราจะเป็นยังไงในงาน
ความหวังก่อนแต่ง
ใช่ค่ะอ่ะคำถามต่อไปอยากมีลูกไหมคะ แล้วถ้าอยากมีอยากมีลูกชายหรือลูกสาวคะ คือพี่วอมอะแล้วแต่ชี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ชี้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ชี้ก็แล้วแต่พี่วอมเหมือนกันงั้นก็แล้วแต่ธรรมชาติจัดสรรก็คือ ถ้าเราลองมีตามธรรมชาติ ถ้ามีได้ก็มี ถ้ามีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่มี
ใช่ใช่
อืม แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ตั้งธงกันนะคะ ว่าแบบเออจะลองมีจนถึงชี้อายุแบบ สามแปดไหมอะไรเงี้ย ถ้าถ้าไม่มีก็จบแล้วหรือเปล่า
อืม แล้วสรุปสรุปอยากมีลูกสาวหรือลูกชายถ้ามีถ้ามี
อยากมีลูกสาวให้พี่วอม แต่คิดว่ายังไงก็ต้องได้ลูกชาย งงไหม ก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยเมื่อไหร่เหมือนกันอะไรเงี้ย อาจจะหลังหลังงานแต่งงาน แต่ว่าชีก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นก็ช่วงนี้ว่างๆ เพราะกลัวช่วงจัดงานแต่งงานอ่ะมันจะวุ่นวายค่ะ ก็เลยไปตรวจยีนที่โรงพยาบาลสมิติเวชมา ซึ่งเขาก็มีโปรแกรมตรวจยีน เอาจริงนะ เรื่องราวพวกนี้ชีก็เพิ่งรู้ว่าคนยุคนี้ต้องทำแบบนี้กัน ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลย ซึ่งตอนที่เราตรวจยีนอ่ะ เราก็แค่เจาะเลือดเนาะ แล้วก็รอเวลาประมาณ
เดือนประมาณเดือนหนึ่งได้
เดือนหนึ่งค่ะ แล้วก็เราก็เพิ่งไปฟังผลตรวจยีนกันมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ ทำให้เรารู้ว่าชีแข็งแรงมาก
โอเคก็เท่าที่ดูชี้ตอนนี้น่าจะแข็งแรงที่สุด
ตี้ ต้องแจ้งก่อนนะคะทุกคนว่าการตรวจยีนเนี่ยไม่ใช่ตรวจตรวจไข่ตรวจอสุจิตรวจอะไรนะ มันคือตรวจเลือดตรวจโครโมโซม
ดีเอ็นเอ
ตรวจ ดี เอ็นเอ
อืม
แล้วก็พอเราไปตรวจก็คือมีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีภูมิก็คือเราไม่มีภูมิไวรัสตับอักเสบบี
ใช่
เราก็เลยไปฉีดวัคซีนกันมาแล้วทั้งคู่เหมือนสร้างความสบายใจกับเรา
ไปฉีด
เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยเดินหน้ากัน
ใช่
แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนกดดันนะ
ใช่ก็จริงๆแล้วอ่ะคนหลายๆคนอ่ะชอบมีลูกเพราะการกดดันของเพื่อน
อืม
เราก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่เราอ่ะก็คือไม่ได้ไม่อยากมีแล้วก็ไม่ได้อยากมีคือเราอะไรก็ได้ถ้ามีลูกเนี่ยมีความสุขแน่นอนมันก็มีความสนุกแต่การที่ชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกก็มีข้อดีก็คือมี
จริง ใช่ มีความสุขได้เหมือนกันในอีกแบบ
มี freedom ในการแบบอ่ะไปเที่ยวไปเรียนรู้ไปต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ใช่ว่าชีไม่อยากมีนะ แต่ชีรู้สึกว่าถ้าชีอยากมีแล้วชีวันหนึ่งที่ชีมีไม่ได้อะชีเสียใจ
ใช่ ใช่กลายเป็นว่า pressure ตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องมีละมีไม่ได้
เออ ใช่ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย
มีมีกันสองคน
เราจะมีลูกหมาหนึ่งโหล อยากเปลี่ยนมุมอีกแล้วพี่บอม
ไปหนึ่ง
หนึ่งสองสามสามตึ้ง
สอง
แล้วเราก็มาโผล่กันที่สุดท้ายแล้วนะคะ กับสองคำถามสุดท้าย คำถามถัดไปนะคะ ก็คือแชร์โมเมนต์ที่ประทับใจของกันและกันหน่อยค่ะ ปีก่อนนะทุกคนคือชีอะอยากไป ดูคอนเสิร์ตเมทัลลิก้ามากๆ พี่วอมก็เลยพาชีไปดูคอนเสิร์ตเมทัลลิก้าค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าก็แค่พาไปดูคอนเสิร์ตไง แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราต้องบินไปไกลถึงอเมริกา มันเป็นที่ที่จัดที่เดียวกับโคเชล่าที่เราไปแล้วสองครั้ง มันเหมือนไปในที่เดิมๆ แต่ว่าเมื่อชีอยากไปดูพี่วอมก็เลยพาชีไป มันมากกว่านั้นน่ะ คือพี่วอมวางแผนทุกอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนทำให้มันเป็นทริปที่ดี และมันไม่ใช่เป็นแค่ทริปนั้น แต่มันคือทุกๆทริปที่พี่วอมตั้งใจมากๆที่จะทำให้ชีแบบอย่างทริปที่ขอแต่งงานอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วพี่วอมล่ะ
ประทับใจเหรอจริงๆอ่ะคือชีเป็นคนที่แบบเวลาเราทำอะไรให้อ่ะแล้วเขา มีความสุขจริงๆอ่ะกับมันเขาเห็นค่าในสิ่งที่เราทำ แล้วเขาแบบว่าแบบเหมือนในตาเขาเขาจะแบบ this is แบบดีมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกโอ้เราทำทำแค่นี้เขา รู้สึกขนาดนี้เลยเหรอเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วมันเป็นการ appreciate สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ว่าบางทีเราทำอะไรให้แล้วเขาก็แบบ ignore หรือว่าแบบ ก็คือเขาเป็นคน appreciate คนอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดี เหมือนไม่ว่าจะเป็นแค่เราหรือว่าเพื่อนพนักงานหรือครอบครัวเวลาใครทำอะไรให้เขาอ่ะเขาจะ appreciate มากๆมันมันเหมือนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมากกว่าที่เราให้อ่ะเออ
คำถามสุดท้ายนะคะก็คือจะแต่งงานเมื่อไหร่ แล้วก็จะจัดงานที่ไหน ชีก็ไปคุยกับหลายคนค่ะ และชีก็มั่นใจด้วยว่าถ้าป๊าป๊าชีอยู่เนี่ยป๊าชีจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้มันผ่านไปได้ง่ายๆแน่ค่ะ
ปฏิทินจีน
คือบ้านบ้านชีอ่ะจะมีปฏิทินจีนที่ป๊าชีเนี่ยซื้อทุกปีตั้งแต่เด็กยันโต
ใช่
แล้วป๊าชีเนี่ยเหมือนจะไม่ดูฤกษ์แต่ป๊าชีเขาจะเป็นคนที่แบบเลิกเปิดออฟฟิศเปิดบริษัท แต่ก็คือเขาดูง่ายๆ ดูตามปฏิทินจีน ซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันคือมาจากโหราศาสตร์นำเอียงเนี่ยแหละ ทีเนี้ยเราก็เลยโอเค งั้นก็ตัดสินใจที่จะไป ดูฤกษ์ที่โหราศาสตร์นำเอียงเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราจะจัดงานประมาณแบบปีหน้าอาจจะเดือน สาม สี่ ห้า หก
สถานที่ก็เราก็โหไปหาโรงแรมหาอะไรอ่ะ
สุดท้ายก็มาจบที่นี่ค่ะ
ที่นี่ครับที่นี่
คือทุกคนอาจจะเห็นว่าเออบรรยากาศตั้งแต่แบบต้นคลิปคือมันสวยมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็คือทาวน์ฮอลล์สุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ สิ่งที่ชอบเลยก็คือ คือเข้ามาแล้วบรรยากาศมันดีมาก คิดว่า vibe สิ่งเนี้ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับแบบพี่วอมด้วย แล้วชีชอบบรรยากาศทุกอย่าง คือมองออกว่างานของเราอ่ะจะเป็นยังไง จริงๆแล้วที่นี่คือเป็นของเครือ เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ ซึ่งเขาเป็น Service Apartment อาจจะได้มาลองอยู่ก่อนแต่งที่นี่ก่อนสักสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่นี่ด้วยเลย
location มันอ่ะดีมากนะที่ที่เนี่ยคือหนึ่งเหตุผลที่เวลาเราจะดู
ค่ะ ค่ะ
สถานที่แต่งงานเนี่ยต้องดู location และ
ค่ะ ว่าใกล้บ้านเพื่อนเราไหมสังคมเราอยู่ตรงไหน
อ่าใกล้ใกล้บ้านอ่าใกล้บ้านเราไหม
ใกล้บ้านเราไหม
ใกล้บ้านเพื่อนไหมเพื่อนมาสะดวกไหมที่จอดรถพอไหมคือ detail พวกเนี้ยมันเยอะมาก
ค่ะ
และพอมาที่นี่ครั้งแรกแล้วแบบโอ้โห มัน
ชอบมาก
คือ โรงแรมอื่นแบบที่เคยไปดูนี่คือ หายไปหมดเลย
ตอนนี้เรามีสถานที่ มีฤกษ์แล้ว ต่อไปก็น่าจะต้องเป็นชุดแต่งงานแล้วหรือเปล่า อีพีหน้านะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดีย
เออชุดแต่งงาน เออมีไอเดียธีมอะไร
บอกได้เนาะ
ใช่
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูทั้งชิแล้วก็พี่วอมนะคะ เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ อี พี หน้านะคะ
ได้ครับ